สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม TWKP กับเกมที่มีชื่อว่า Server Server เกมเดิมเกมดีเกมในตำนานเกมยอดฮิต ก็ประเด็นมันก็คือทำไมผมถึงมาเล่นเกมนี้ใช่ไหม ก็คือผมเคยเล่นแล้วด้วย แล้วก็ไอ้นี่ฮะผมเห็นโฆษณาในนี่ไม่ใช่โฆษณา มันเป็นคลิปสั้นใน YouTube ผมเจอเกมเนี้ย มันมีใต้มหาสมุทรแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ย คือมันเป็นแบบผมไม่เคยเห็นไง ปกติมันจะเป็นประเทศหรือไม่ก็อะไร อันนี้มาเปลี่ยนเป็นแมปใต้สมุทร มันก็เอ้ยแปลกใหม่ดีอะเหมือนอัปเดตด้วยใช่ไหมก็ลองเล่นดูฮะ อันนี้ไม่มีโปรไม่มีอะไรนะ ก็มา let's go อะดูว่ามันจะเป็นยังไงกับเซิร์ฟแวร์ใหม่นะ ก็รีวิวเซิร์ฟแวร์ใหม่1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียว มา let's go โอ้ตำรวจก็เปลี่ยนชุดเป็น เหมือน lifeguard นะเหมือน lifeguard เหมือน lifeguard เหมือนร้ายกาจ เหมือน lifeguard โอเค เกมก็เล่นง่ายเหมือนเดิม แต่ว่าจะดูซับซ้อนกว่าเดิมปะมันไม่คุ้นตาเว้ยแมงกะพรุนไอ้เหี้ยก็สวยเลย พื้นหลังอย่างสวยเลยฮะ บอกก่อน เครื่องหลังเครื่องใหม่อย่างสวย โอเค ได้ดีได้ดี โตไปไปได้ดีนะฮะ <laughs> ไปได้ดี ได้ดีจริงๆ ไม่ได้เอเลยเกรดกูก็เลย ไปฮะ โอ้โห แล้วที่บันทึกหน้าจอกูมาอยู่ริมอยู่กลางหน้าจอเลยเป็นคำเอ้ย มีหนวดปลาหมึก นี่เหมือนเข้าสู่ทะเลลึกป่ะ แล้วถามจริงรถไฟอะไร <laughs> รถไฟอะไรมาอยู่ใต้ทะเลครับ แอตแลนติกเหรอ <laughs> มหาสมุทรแอตแลนติกหรือเปล่า ไอ้ถุงเงินนอนแล้วเหรอ ถุงเงิน เป็นไรถุงเงิน ได้วายอะได้วาย ดีมันก็เหมือน อันนี้ดินแดนสาหร่ายแล้ว โอเค มีรู้สึกมี3 map แล้วนะ ก็มีหนวดปลาหมึกใช่ไหมเป็นน้ำลึกหนวดปลาหมึกอควาเรียม มันไม่ใช่อควาเรียมเลย มันไม่มีอุโมงค์อ่ะ มันเหมือนเป็นใต้สมุทรจริงๆอะเนี่ยเราก็ใส่ฟองอากาศด้วย ดีแลนด์เนาะ แป๊บนึงอะโอเค ก็ฉากมันก็สวยดีแล้วมั้ง สวยละ แล้วก็ฉากไอฉากอัปเดตนี้ขึ้นไปบนหลังคาง่ายง่ายกว่าภาคเก่าๆนะ แล้วผมยังเดี๋ยวผม ออกไปดูตัวละครไงแต่กับสเก็ตบอร์ดผมไม่ได้ดูนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมออกไปดูให้แป๊บหนึ่งฮะ ดู map ก่อนเลยแล้วกันอันดับแรกเนี่ย ก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะ สวยสวย สวยอยู่ มันมี map ไทยป่ะเกมเนี่ยผมไม่รู้อ่ะ มี map ไทยบอกลิงก์ผมได้นะเดี๋ยวผมไปหาเล่น ผมแฟนพันธุ์แท้เกมนี้อยู่แล้วโอ้โหไม่ก็หลบก่อน ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้หรอก พูดผิดชอบเล่น จะพูดแฟนพันธุ์แท้มันก็เกินไปคนจ้างยอมผิดจะเล่นกูอย่างเดียว ปั๊บโอเคมาด่านแมงกะพรุนผมว่าแมงกะพรุนเนี่ยสวยสุดละไอ้ด่านแมงกะพรุนเนี่ย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ถึง แมงกะพรุนมันเยอะๆไอ้ตอนแรกเห็นปะตอนนี้มันไม่เยอะละ <laughs> ตอนนี้มันไม่เยอะแล้วงี้หลบโอ๊ยเกือบโดนบ้าบอขอหอยพอก เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะแป๊บนึง อุตส่าห์จะไม่เปิดบังไคต้องเปิดแล้วมั้งบังไคเนี่ย ไอ้เหี้ยยากเกินเดี๋ยวก่อน ซับซ้อนมากแป๊บนึงมันยังไม่เร็วเท่าไหร่เลยทำไมมันยากจังวะเมื่อกี้ ยากนะมันลายตานะมันไม่คุ้นนะมันไม่คุ้นนะบอกเลยเสียเงินเยอะมากฮะไม่ลายตาลายตาบ้าบอหอยพอกไม่ได้ใช้สเก็ตด้วย เอ้ยบ้าบอลืมสเก็ตก็สเก็ตเก่าอะผมยังไม่มีสเก็ตใหม่ โอเคมาดูโฆษณาหาหัวมึงเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะถ้าปิดเน็ตนี่มันจะเล่นได้แบบวะไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็โฆษณาไม่มีเดี๋ยวนี้มีอัปเดตโฆษณาเด้งขึ้นด้วยว้าวเซิร์ฟแวร์ หากินนะฮะ โอเคเกมออฟไลน์หากินไม่แปลกอะแต่ออนไลน์นี่ มันหากินอยู่แล้วเนาะออฟไลน์ก็ต้อง ค้าขายด้วยการโฆษณาใช่ไหม หรือไม่ก็ดูโฆษณาเพื่อเอาของเกมเดี๋ยวนี้มันเจอประจำเว้ย ใช่ไหมถุงเงิน ก็นี่ละเดี๋ยวผมไปดูสเก็ตบอร์ดดูอัปเกรดอะไรก่อน free daily อ๋อ token box โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะ boost ก็คืออัปเกรดพวกซื้อ ไว้ป้องกันตายนี่ดูตัวละครดิ มีอะไรหมีขั้วโลกหมีขาว เพนกวิน มนุษย์เงือก เมดูซ่าตัวอะไรหมวดมันหมึก แล้วก็มนุษย์เงือกฮะสเก็ตบอร์ดก็เป็น ดูได้ไหมวิวนี่คืออะไร ลองใช้ได้ปะ วิว season hunt คืออะไรวะ มันเป็นกิจกรรมมันนะ น่าจะใช่อ่ะต้องเล่นเพื่อปลดล็อกมั้ง โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดูว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะเอ้ยปลาวาฬนี่เมดูซ่านี้อันนั้นอะไรวะ มีมนุษย์เงือกเต็มไปหมด โอเคตัวเก่าๆก็ยังมีอยู่นะ ฮารุมิลีนี่ภาคไหนวะจำไม่ได้ละ เฮ้ย บ้า มันไม่ใช่ แป๊บนึง มันต้องมีอีกดิ มีเนี่ยเหรอ เออ เนี่ย นี่คือตัวละครนะ โอ้โห เยอะแยะเลย ตัวละครภาคใหม่มันน่าจะเป็นพวกมนุษย์เงือกนี่แหละมั้ง ใช่ไหม ที่เหลือก็ เหมือนมันเป็นภาคของมันปะ มันต้องเยอะกว่านี้ดิตัวละคร นี่ยังถือว่าน้อยอยู่นะ มันมีตัวละคร อ๋อ มันอัปเดตเป็นภาคๆอ่ะ มันเยอะกว่านี้นะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ 50,000 เอง สวยด้วย ลายอะไรเนี่ย ลายสเปรย์อะ แต่ไม่มีสรรพคุณอะไร อัปเกรด โอเค ผมอัปเกรดคูณ2ไปแล้วกัน โอเคฮะ มา ไม่อยากโชว์เซียนนะ ไม่อยากใช้สเก็ตบอร์ด ไป คูณ2 ร้อนมากฮะ อากาศ น่าจะฝนตกสักหน่อยก็ไม่ตก ตอนที่ผมอัดนี่ประมาณใกล้จะเย็นแล้ว ประมาณบ่าย อ้าว คืออะไรวะ ไม่เก็บด้วยกู เก็บ5อันใช่ไหม มีอะไรไม่รู้ให้เก็บเยอะแยะไอ้เหี้ย ลายตาหมดพื้นหลังก็ทำให้แบบ ผมว่ามันยากแล้วมันลายตาเว้ย ลายตายิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่มันไม่ค่อยเร็วเหมือนแบบ รู้สึกภาคก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เร็วเลยใช่ไหม อันนี้มันกว่าจะเร็วนานนะ แต่ว่าลายตามากแล้วก็หลบยากมากฮะ อัปเกรดมาเมื่อกี้นี่หลบได้เพราะว่าโชคช่วยจริงๆ อันนี้โดนเอง ไม่โทษใคร ได้กล่องโง่ๆ1กล่องอะ โดด โดด หลบ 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 เจ็บคอแป๊บนึง ไม่เจ็บคอแล้วเสียงแหบพูดเยอะ ไอ้เหี้ยเราอยู่ข้างบนให้ใครเก็บล่ะครับนั่นน่ะ อ้าว โอ้ ตกใจนึกว่ารถไฟมาส่องรางเงี้ย ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร <chuckles> ผิดที่ใครใครเขาต่างมองว่าเราหลายใจผม โอ้โห เอาไว้นั่นไม่ทัน แต่ได้แจ็คมา โอ้ เป็นกล่องแจ็คฮะ ถ้าได้ตัวละครก็ดี แต่ไม่ได้หรอก ผมว่า มันเป็นอะไรสักอย่างอะ ตัวละครไม่น่าได้ง่ายขนาดนั้นบ้าบอ มาสองทางจริงๆ โอ้ my god โอ้ my god ในรองเท้า บึ๋งบึ๋งเลยทีเดียวเชียว หลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ หรือบุบบับบุบบับอะเออ เออ วับหรือบุบบับบุบบับว่าเลี้ยว หลบ นี่เป็นใต้ทะเล อันเนี้ย อันที่ฉากนี้ก็เย็นตาดีนะ แต่สาหร่ายปะ สาหร่ายออโรรา โอ้ my god เอ้าเอ้ยนึกว่าสไลด์ไอ้เหี้ยลายตา ลายตามากเลย คุณเงิน มองด้วยหางตามานี่ดิ นี่คือเสียงของคุณเงิน คุณเงินเห่า ห้อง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 ดิ <laughs> ฮะ คุณเงินเข้ามา มา ได้สเก็ตบอร์ดหาหัว โฆษณาอีกเหรอ เฮ้ย เกินไป คอนมาสเตอร์นี่ยังมีคนเล่นอยู่ป่ะ ยังมีอยู่นะ ผมเห็นน้าผมเล่นอยู่ <laughs> กดข้ามไปเลยเฮียดูแล้วไม่ได้อะไรอย่าดู บอกเลย เอาไปเด้งเข้า Play Store บ้าบอ โอเคฮะสำหรับเกมใหม่คลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้มารีวิวให้ดูแล้วกันว่าซอฟต์แวร์เซิร์ฟเวอร์มันมีอะไรอัปเดตบ้างโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปกันแต่เพียงเท่านี้ฮะคลิปหน้าเราเจอกันเป็นคลิปอะไรว่าไปมันจะเป็นอย่างนี้ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ